สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ศูนย์แนะแนวนำร่องในอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษาจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ พร้อมตรวจเยี่ยมศูนย์แนะแนวในรูปแบบ Learning and My Care System ค่ะดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวตอนหนึ่งว่า รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ พร้อมตรวจเยี่ยมศูนย์แนะแนวในรูปแบบ Learning and My Care System ของกศน.อำเภอเดชอุดมชื่นชมผู้บริหารกศน.ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ คณะกรรมการสถานศึกษา ครูกศน.ที่นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ลงพื้นที่จนเกิดผลดีต่อพี่น้องประชาชน ทั้งกลุ่มผู้สูงอายุนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ทั้งในเรื่องการจัดกิจกรรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้า คงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุผ่านการอบรมได้ร่วมกันออกแบบการจัดกิจกรรมรำกระบองแบบชีวจิต สร้างความแข็งแกร่งและยืดหยุ่นกล้ามเนื้อให้กับผู้สูงอายุ ช่วยให้แขนขาเคลื่อนไหวคล่องขึ้น นอกจากส่งเสริมการออกกำลังกายแล้วยังช่วยส่งเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุ ทั้งการทำเหรียญโปรยทาน สานตะกร้า ทำบายสี ซึ่งเมื่อผู้สูงอายุได้มารวมกลุ่มกันทำกิจกรรมมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ส่วนการดำเนินงานของศูนย์แนะแนวในรูปแบบ Learning and My Care System สำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานี ได้คัดเลือกกศน.อำเภอเดชอุดมเป็นสถานศึกษานำร่องในการพัฒนาศูนย์ให้บริการคำปรึกษาและการแนะแนว โดยมีครูกศน.อำเภอเดชอุดมทำหน้าที่เป็นครูแนะแนว ซึ่งได้ผ่านการอบรมการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อการแนะแนวและการให้คำปรึกษาสำหรับศูนย์ให้คำปรึกษากศน.ในรูปแบบ Learning and My Care System เพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและแนะแนวนักศึกษากศน.เกี่ยวกับการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมทั้งดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเสริมสร้างความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมและเสริมสร้างพลังความรู้ความคิดในเชิงบวกและสร้างสรรค์ให้กับผู้เรียนนำไปใช้ต่อยอดด้านการเรียนรู้และการประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันเป็นการเสริมสร้างพลังบวกให้กับนักศึกษาให้เป็นผู้พร้อมทั้งความรู้และเป็นคนดีสามารถปรับตัวให้อยู่ได้ในสังคมอย่างมีความสุขสามารถสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับคนในชุมชน ทั้งยังเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆให้เกิดความยั่งยืนโดยเฉพาะการดูแลผู้สูงอายุดังนั้นการป้องกันภาวะซึมเศร้าคงสมรรถนะทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุมีสภาพกายและสมองที่ดีเป็นสิ่งสำคัญค่ะ